ไทยเวียง ไทยลาว ก็ทั้งหมดก็มีเจ็ดชนเผ่าจอมกั๋นค่ะ อ๋อ ก็ในเมื่อนี้ก็ข้าก็ในนามประธานเครือไตบ้านแม่ตาวเป๋นตั๋วหลักจัดงาน ก็ย้อนขอขอบคุณ
ค่ะ เดี๋ยวรำวงร่วมกันนะคะ ปิดงานปีใหม่เครือไตนะคะ ค่ะ เราจะปิดงานกันไปด้วยความสนุกสนานชื่นมื่นนะคะ แล้วก็ปีหน้าเราพบกันใหม่นะคะ ค่ะ หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทุกๆ หน่วยงาน ทุกๆ ชุมชนเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ
ไทยเวียง ไทยลาว ก็ทั้งหมดก็มีเจ็ดชนเผ่าจอมกั๋นค่ะ อ๋อ ก็ในเมื่อนี้ก็ข้าก็ในนามประธานเครือไตบ้านแม่ตาวเป๋นตั๋วหลักจัดงาน ก็ย้อนขอขอบคุณ
ค่ะ เดี๋ยวรำวงร่วมกันนะคะ ปิดงานปีใหม่เครือไตนะคะ ค่ะ เราจะปิดงานกันไปด้วยความสนุกสนานชื่นมื่นนะคะ แล้วก็ปีหน้าเราพบกันใหม่นะคะ ค่ะ หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทุกๆ หน่วยงาน ทุกๆ ชุมชนเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆ ท่าน
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီမႂ်ႇၶိူဝ်းတႆးၶွင်ႁဝ်း ပီၼႆႉၵေႃႈ
ค่ะ
ၵူၼ်းသုတ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။
ค่ะ แล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ
ဢေႃႈၶႃႈ ႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၽီၵၼ်ၼင်ႇၵၼ် ၾၼ်လႆႈငိုၼ်းမိုၼ်ႇ တိုၼ်ႇလႆႈငိုၼ်းသႅၼ် ႁဵတ်းႁၢင်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈငိုၼ်းလၢၼ်ႉသေၵမ်းၶႃႈ။
ค่ะ ค่ะ
ဢဝ်ဝႃႈ ၸီႇ ၸီႇ။